แถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเวทีประกวดนางงามระดับประเทศเวทีน้องใหม่ที่ไม่ธรรมดา เพราะประกาศชัดเจนผู้ชนะคว้ามงกุฎรับเงินสดมูลค่ากว่า หก ล้านบาท เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆสำหรับเวทีน้องใหม่ไฟแรง เวทีที่ค้นหานางงามระดับประเทศ พร้อมสร้างอาชีพสำหรับผู้เข้าประกวดเวที Miss Super International โดยมีหัวเรือใหญ่คุณไนท์ธนสร เลิศลาภวรางกูล จับมือกับเจ้าแม่คอสเมติก เอส ดี ซี พันล้านคุณแอนวรพร ทยานันทิธรและนางงามระดับโลก สาวนักแข่งรถFerrariระดับโลก ดรยุ้ยกันทิชา ชิมสิริ ร่วมมือกันเปิดเวทีนางงามเพื่อสาวทุกคนที่มีฝัน และเป็นเวทีแรกที่ผู้สมัครสาวงามทุกคนจะมีอาชีพและมีรายได้ โดยทางเวทีจะสนับสนุนให้ทุกคนได้มีโอกาสทางอาชีพ โดยได้จัดทีมโค้ชระดับประเทศ คุณป้อม และคุณแก๊ป มาฝึกเทคนิคต่างๆ รวมถึงคุณแจ็คด้วย เพื่อสร้างสังคมที่ทุกคนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างคุ้มค่า เป็นสาวงามอย่างมีคุณค่า สาวใดท่านใดสนใจเตรียมตัวให้พร้อมไปสมัครได้เลยที่เพจ Facebook Miss Super International และจะมีการแถลงข่าวใหญ่ในเดือนธันวาคมอีกครั้งหนึ่ง
ก็วันนี้นะฮะก็เป็นการเอ่อเปิดตัวเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะในปีหน้าเราจะมีเวทีประกวดนางงาม เป็นเวทีแรกที่ทุกคนที่เข้ามาประกวดเราจะได้อาชีพทั้งหมดนะครับเราก็จะมีเงินรางวัลสูงสุด เดี๋ยวสูงสุดเท่าไหร่เราจะแจ้งกัน เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะได้หุ้นส่วนที่เป็น partner ผมจะเป็นชื่อคุณแอน แล้วก็ทางคุณยุ้ยมาจอยในโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะครับ ซึ่งในตัวโปรเจกต์นี้ คุณแอนบอกซิว่า เงินรางวัลสูงสุดของเราเท่าไหร่
เวทีของเรานะคะ เวทีนางงามของเราจะเป็นเวทีแรกเลย ที่ทุกคนจะมีอาชีพกลับไป และก็รางวัลที่หนึ่งนะคะ ได้รับรางวัลเงินสดและก็บ้าน รางวัลมูลค่ารวมกว่า หก ล้านบาทค่ะ
ครับ
และมากกว่านั้นนะคะ รางวัลที่สองและ ถึงรางวัลที่ยี่สิบค่ะ ได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท
ทุกคน
ทุกคนใช่ค่ะ
ใช่
เรารับอายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง ห้าสิบ ค่ะ
ห้ามห้ามมีบุตร
ใช
แล้วก็ห้ามแต่งงานแค่นั้นเองนะครับ
่
ค่ะ
ตรงนี้ต้องฝากด้วยเดี๋ยวเดือนธันวาเราจะมีการแถลงข่าวใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไงคุณยุ้ยก็ต้องอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยกันอยู่แล้วนะฮะยังไง
ค่ะยินดีค่ะก็ส่งเสริมให้เยาวชนไทยนะคะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะนอกจากนี้ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะคะเข้ามาในเมืองไทยมาจับจ่ายใช้สอยด้วยค่ะ แล้วก็ดีใจนะคะที่โครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะ ส่งเสริมให้เยาวชนไทยนะคะ คิดดีทำดีค่ะ สำหรับเกณฑ์การคัดนะคะ ยุ้ยก็จะเลือกนางงามที่มี mindset ดีนะคะ Think positive ค่ะ คิดดีทำดีค่ะ สิ่งดีๆก็จะกลับมา ถ้าเกิดน้องๆขยันไลฟ์สดขายของทำงานพรีเซนเตอร์ ไม่ว่าจะได้เข้าวงการบันเทิง ยุ้ยเชื่อว่าคุณไนท์สามารถสนับสนุนได้ทุกอย่าง อย่างเช่นการถ่ายแบบเล่นละครนะคะ รวมไปถึงงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ คุณไนท์ก็จะมีบริษัทหลายๆบริษัทนะคะ เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นะคะ แล้วถ้าเกิดน้องๆมีรายได้เป็นของตัวเองนะคะ จะทำให้น้องๆนะคะ มีความมั่นใจแล้วก็สามารถยืนด้วยขาของตัวเองในระยะยาวค่ะ
ตอนนี้นะฮะก็ที่วางไว้นะครับเอ่อต้องขอเรียนอย่างนี้ว่าเราก็เป็นผู้ชายที่ดูวงการเอ่อนางงามมาตั้งแต่เด็กยันโต เรารู้สึกว่าตอนนี้ถ้าเราอยากได้ผู้หญิงสักคนหนึ่งหรือว่านางงามสักคนหนึ่งเข้าในเวทีเราแล้วเขาเหล่านั้นเนี่ยมีอาชีพทุกคนแล้วสามารถไปต่อยอดธุรกิจได้เนี่ยผมถือว่าเป็นการที่ดีมาก เพราะฉะนั้นเวทีของเราเนี่ยนะฮะผมก็ได้ทำเอ่อเขาเรียกว่าอาชีพให้ทุกคนที่เข้ามาสมัคร แม้กระทั่งคุณตกรอบคุณก็ยังได้อาชีพกลับไป แม้กระทั่งคุณไม่ได้เข้ารอบสุดท้าย อย่างน้อยคุณก็มีอาชีพหรือว่ามีความรู้ติดตัวกลับไปทุกคนครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะ ทุกคนจะมีอาชีพติดไปด้วยกลับไปด้วย แล้วก็เอ่อจริงๆมีรายรายละเอียดกว่านี้เยอะเลยค่ะ แต่เราขออุบไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวรอแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการเดือนธันวาคมค่ะ
ก็อยากฝากว่าเอาง่ายๆเลยนะครับใครอายุที่ สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับแล้วอยากจะเป็นนางงามที่มีอาชีพเป็นของตัวเอง แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าคุณสมบัติตามที่เราต้องการรายละเอียดเนี่ยนะฮะเข้ามาสมัครกันได้เลย เดี๋ยวเราจะมีเว็บไซต์กับเพจ แล้วก็ช่องทางติดต่อต่างๆมากมาย อย่าลืมนะครับ ชื่อ Miss Super International แล้วก็เจอกันครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ขอบคุณครับผมครับ
อินเสิร์ตกับภาพนิ่งหน่อยนะคะ